นั่ง
นะคะ ขอต้อนรับท่านจงคล้ายวรพงศธร รองอธิบดีกรม
ยินดียิ่งครับ
ในนาม
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์พระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งหมดตรง
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ท่านผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าส่วนราชการที่วันนี้ ได้
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านจงคล้ายวรวงศธร กับผมในนามของคณะเจ้าหน้าที่จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสาตามโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าและผู้เข้ารับการฝึกอบรมขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสาตามโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าซึ่งดำเนินการจัดระหว่างวันที่สามถึงวันที่เจ็ดรักษาต้นน้ำและป้องกันไฟป่าในท้องที่จังหวัดน่านที่ได้จัดขึ้นในวันนี้ ขยายเครือข่ายชุมชนเข้มแข็งในการที่จะร่วมการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ประกอบด้วย ปลัด
ราชการจังหวัดน่าน ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ค่ายสุริยพงษ์ ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านชนได้จัดทำโครงการปลูกป่าจิตอาสาพระราชทานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเตรียมพื้นที่การเกษตรซึ่งส่งผลให้พื้นที่ป่าเกิดความเสียหายเสื่อมโทรม การฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลาย การรักษาแหล่งต้นน้ำลำธารรวมทั้งการแก้ไขปัญหาไฟป่าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน ซึ่งสอดคล้องกับ นโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณที่ได้มอบชนได้จัดทำโครงการปลูกป่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับเครือข่ายจิตอาสาในการขับเคลื่อนโครงการปลูกป่าและป้องกันถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับส่วนราชการแต่ละหน่วยเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการในพื้นที่จังหวัดให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมต้องกราบเรียนนี้นะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นจังหวัดสุดท้ายแล้วนะครับที่จะมีการฝึกอบรมในภาคเหนือนะครับแล้วก็จังหวัดน่านในอดีตนะครับเป็นจังหวัดแล้วก็ที่ผ่านมาที่เนี่ยเหมือนกับอยู่กันอย่างผิดกฎหมายนะครับชี้แจงกับชาวบ้านว่าต่อไปนี้พื้นที่ หนึ่งล้าน สี่แสนท่านจะอยู่ได้อย่างไม่ต้องกังวลเหมือนเมื่อก่อนนี้ครับแต่ว่า
นะครับมันก็จะล้อกันมาความเป็นมาของโครงการก็เกิดจากเราทราบอยู่แล้วถูกไหมครับ ผมว่าที่ผ่านมาทุกท่าน ในพื้นที่ รถติดมากเลยคนมาเที่ยวเขามาเนี่ยเขา ทหารนะครับที่มาพอมาร่วมด้วยช่วยกันไม่รู้ว่าจะบัญชาการแล้วเราพวกผมก็จะมี อ่าเรียกท่านเราจะมีเจ้าหน้าที่ ครับที่มาพอมาร่วมด้วยช่วยกันไม่รู้